แกต้องใช้มือเปล่าที่เล่นซึง ขึงลวดหนามเดี๋ยวนี้ ไอ้มานี่ แกอยากอยู่ใกล้อิงฟ้ามากใช่ไหม แกรักอิงฟ้ามากใช่ไหม เอาละ เพื่อเห็นแก่อิงฟ้า และเพื่อตอบสนองความต้องการของแก ฉันอยากจะทดสอบความอดทนของแก ว่าแกจะทำเพื่อลูกสาวฉันได้ไหม รู้ไหมว่านี่อะไร ขึงลวดหนามรอบสวนนี้ด้วยมือเปล่าของแก อิงฟ้าเนี่ยรักสวนนี้มาก แต่มันมีหมาจรจัดเข้ามาในสวนนี้เพื่อทำมันพังพินาศ และในฐานะที่แกเป็นคนสวนที่นี่ แกต้องใช้มือเปล่าที่เล่นซึง ขึงลวดหนามเดียวนี้ ไอ้มานี่ แกทำได้ไหม ถ้าทำไม่ได้นะ ฉันจะบอกอิงฟ้าว่าแกเป็นคนร้ายปลอมตัวมาเพื่อจะทำไม่ดีร้ายอิงฟ้า ตอนนี้อิงฟ้าความจำเสื่อม เขาเชื่อที่พ่อพูดทุกอย่าง ว่าไง จะทำหรือไม่ทำ
คุณอาว่ามันจะทนไปได้สักกี่น้ำครับ
มันจะทนได้เท่าไหร่ก็ช่างมัน แต่กว่าจะขึงลวดหนามเสร็จ อย่าว่าแต่เล่นซึงเลย แม้แต่ชิงกลับฉาบโทนมันก็เล่นไม่ได้แล้ว <laughs>
ฉันมองที่ขอบฟ้า รอเวลาที่เธอจะมาแม้จะได้เจอ แค่เพียงแสงรำไรแค่เพียงไกลๆแม้ว่าจะต้องดับแสงของตัวเอง แลกได้ทุกๆอย่าง